ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ กับผู้ร่วมงานทุกท่านนะคะในส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชื่นชอบกับงานมากเลยนะคะ งานนี้เป็นงานที่ผู้บริโภคหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เป็นลูกค้าของเราเองด้วย แล้วก็ลูกค้าของบริษัทอื่น ๆ ด้วยเนี่ยเข้ามากันอย่างล้นหลามเลยนะคะ ใน สี่ วันที่ผ่านมาไม่มีเวลาไหนเลยที่เราเงียบเหงานะคะ ก็อยากจะเชิญให้ผู้ร่วมงานทุกท่านนะคะ มาออกบูธกันเยอะ ๆ นะคะ เพราะว่าคนที่มาเดินที่งานเนี่ยเขาก็อยากจะได้สินค้าที่หลากหลายนะคะเรียกว่างานนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานมากๆนะคะ กับทาง Impact เมืองทองธานีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สำหรับงานในปีนี้ต้องบอกว่า feedback ดีมากๆ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ตอบโจทย์กับพวกเรามากค่ะ เพราะว่าขายดีมากเลยค่ะนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในงานหน้าแล้วก็โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับงานนี้นะครับเรียกได้ว่าสนุกสนานมากเลยนะแล้วก็ลูกค้าเต็มงานไปหมดเลยนะรู้สึกยินดีมากเลยที่ได้มาออกบูธนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าขอบูธใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับผมนะเออเรียกได้ว่าสนุกสนานนะคุณลูกค้าเป็นกันเองมากเลยนะอยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆนะมาออกบูธด้วยกันนะครับผมบูธยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะบอกเลยงานนี้ขายดีจริงๆนะครับและเดี๋ยวเจอกันครับผม